Get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid.
สวัสดีทุกคนนะครับเด้อ มื้อนี้มาพบกับผมนะครับ Muscle Noth เช่นเคยนะครับเด้อ มื้อนี้ก็มาบินโดรนนะครับเด้อ โอ้นะ เกือบเจิดสายไฟแล้วว่างั้นนะ โอ้ยเนาะ เอาหมากัดกันพร้อม โอ้ย ครับ เอ้า ตอนนี้ก็ไต่ระดับการบินเพดานให้สูงขึ้นอยู่นะครับเด้อ ก็มื้อนี้ก็มาบินโดรนนะครับ เป็นโดรนเก่าแล้วล่ะ ซื้อไว้ตั้งแต่ ป.สี่ ป.ห้า แล้ว แต่ว่าตอนนั้นมันย้านของพังนะ ก็บ่กล้าบินหยังหลาย บ่กล้าแบบเล่นสูง บ่กล้าไปไกลหั้นนะ ย้านมันตก ย้านมันพัง ยังน้อยอยู่หั้นนะ แต่บาดนี้โตมาบัดนี้มันก็กล้าที่จะเล่นมากขึ้นนะ ก็ได้ภาพออกมาที่เห็นนี่แหละครับ โดรนอันนี้นี่เป็นโดรนลำแรกเลยของผมนี่ ตอนนั้นนี่ขอแม่ซื้อนะครับ ราคานี่สี่พันเกือบห้าพันนะครับ เว้ย ตอนได้มานี่มุ่นขนาดมักหลายนะ โว้ผู้ใดนะ เออ คืออ้วนแท้วะนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นโรงเรียนนะครับเด้อที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่ก็เป็นโรงเรียนประจำหมู่บ้านนะครับ บ้านชื่อบ้านหนองกะปาดนะครับ โรงเรียนก็เป็นโรงเรียนชื่อว่าโรงเรียนหนองกะปาดนะครับ เป็นโรงเรียนที่ถามว่าโอเคบ่ก็บ่ บ่ บ่โอเคดอกครับ ลัดเขา โอ้ เกือบ เกือบแล้วครับ เกือบเจิดเสาไฟอีกแล้ว บ่แม่นเสาไฟตั่ว สายไฟบัดล่ะ โอ้ยน้อผู้ใดน้อหล่อแท้น้อนะครับ บินเข้าไป โอ้ เสา เอางง งง โอ้โอ้โอ้ ปาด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  เกือบแล้ว เกือบแล้วพี่น้อง เกือบเจิดเสาแล้ว บินหักหลบทันเว้ยครับ ตอนนั้นรู้สึกว่ามืดครับ ก็เลยบ่ถ่ายดีกว่า ขับออกมาซะครับ โดรนราคาสี่พันห้าพันกว่าบาทนี่ กล้องมัน มันมีกล้องนี่ก็ถือว่าหรูแล้วเด้อครับ ในราคานี้นะ ครับ นี่อันนี้ก็เป็นบ้านผมนะครับนะ หน้าต่างเว้ย แล้วก็ landing นั่นล่ะ ลงจอด แล้วก็มาอีกคลิปหนึ่งครับบาดนี้ คลิปนี้นี่ผมตั้งใจสิบินขึ้นไปเบิ่งแผงโซลาร์เซลล์อยู่ข้างเทิงนะครับ เป็นแผงที่ติดไว้ เพราะผมติดไว้นะครับ สิบสองแผงนะครับ ฝั่งละหก ก็ผลิตไฟได้สองพันกว่านะครับ ใช้กับแอร์สองโตได้เลยนะครับ บ่ต้องใช้ อ่า ไฟการไฟฟ้านะครับ อั่น บิลค่าไฟบ้านเรานี่ก็ บ้านผมนี่ศูนย์บาทมาหลายเดือนแล้วนะครับ ญ้อนโซลาร์เซลล์นี่ล่ะ คันไผสนใจก็ติดต่อได้ครับ อ่า หนองกะปาดการไฟฟ้าเด้อครับ ติดต่อได้เลยนะครับเด้อ เดี๋ยวผมสิ อ่า ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เด้อครับผม นะ นะครับ ถ้าไผสนใจนะครับ ราคามีตามงบประมาณแน่นอนนะครับ สามพันขึ้นนะครับผม ราคา เพราะว่าแผงเฉพาะแผงนี่มันก็สองพันสามพันแล้วนะ ค่าอินเวอร์เตอร์ ลงจอดแล้วครับ บินสุดแล้ว ต่อไปก็เป็นอีกคลิปหนึ่งครับ คลิปนี้ก็มาเปิดเริ่มแรกมาก็กล้องเบลอเลย บ่แม่นกล้องเบลอกล้องรวนครับ เซลล์สีเพี้ยนครับ นี่สีม่วงเบิดมุ่นอุ้ยลุ่ยเลยบัดนี้ ก็สี่พันห้าพันครับ อย่า อย่าไปอิหยังมากครับ มีกล้องนี่ก็ถือว่าหรูแล้วครับ โดรนราคาประมาณนี้นะครับ อันนี้แบบ แบบว่าเป็นโดรนแบบประหยัดนะครับ มีกล้องนะครับ อันนี้ กลับคืนมาแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็บ่ได้อิหยัง โอ้ ผู้ใดนะ เออ บักอ้วนตัวนั้น หล่อแท้วะ ชมเจ้าของก็เป็นเว้ย ครับ คลิปนี้ก็เหงาเหงาครับ บ่มีคลิปลงแล้ว ตั้งแต่โรงเรียนปิดโควิดมานะครับ ก็บ่มีคลิปลงละ ก็มาเฮ็ดคลิปบินโดรนพอดี พอดี อั่น ลองทดสอบโดรนเบิ่ง แล้วก็มีโทรศัพท์ที่ได้ใหม่ แล้วก็พอดีมันเข้า เข้า เข้ากันได้ ก็เลยเอามาถ่ายเบิ่งครับ ส่วนก็เป็นสวนหลังบ้านครับ นี่ครับ ตอนนี้นี่เห็นนี่ว่างยานี่นะ มัน อัน โดรนแบตมันอ่อนครับ ตอนนั้นผมบังคับลงเนาะ บังคับลงแล้วมันก็ลงดุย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 ลงโลดเนาะ ผมว่าว้ายบ่แม่นตกแล้วบ่ยังบ่ตกครับ เพราะ เพราะมันตั้งศูนย์ได้จักหน่อยแล้วมันก็บินขึ้นไปหม้องเก่าครับ เออ ฉลาดอีหลีน่ะ นี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวสิลงจอดแล้วเด้อครับ ลงจอดสวัสดิภาพครับ
Yeah.